มาแล้ว
ซีค่ะ
ปีศา
ปีศ
ปีศาจ
จ
าจ สับแล้วใช่ไหม หยุดเล่นหนึ่งตา
ได้หนึ่ง
ฮีโร
ฮีโร่
่ เย่ดีใจด้วยขอการ์ดจากเพื่อนคนไหนก็ได้หนึ่งใบ
เอาเลยครับเลือกขอเอาเลยครับจะขอจากใคร
นู่นการ์ดเอ
เอมีแล้วไง
มีแล้วไง
เอมีแล้วไงอยากได้อะไร
วันนี้ค่ะขอซีค่ะ
ขอซี
ไม่ออก ด่านเลยนะ
อะไรอ่ะ
บี โอเคครับ
ก็เราไม่มีอ่ะ
ฮีโร่ค่ะ
โอ้
อย่าบอกนะว่าขอการ์ดอะ
ดีใจด้วยได้ลูกแก้ววิเศษหนึ่งลูก
แก้ววิเศษหนึ่งลูกครับเอาไปวางไว้ก่อน
หยุดเล่น
โอเคข้าม
เอเอาทำ
เอครับ ฮีโร่ คุณมีตำรวจมาช่วยจับขโมยหนึ่งนายก็เอาเหรียญตำรวจมาวางไว้ก่อน
ตำรวจตำรวจตำรวจ
อ้าวนี่มันโจร
ฮีโร่จ้า ดีใจด้วยได้รับต้นไม้หนึ่งต้น เย่ได้สักที
ต้นไม้หนึ่งต้น
ซี
ไม่ขยับได้
อ่ะโฮ
โอเค ใช้ต้นไม้หนึ่งต้น
อืม
ฮีโร่
ละเอียดยิบทีนี้
ได้รับต้นไม้หนึ่งต้น
<laughs>
จะจบแล้ว
ฮีโร่
ขโมยต้นไม้เพื่อนหนึ่งต้น
เย่ได้รับลูกแก้ววิเศษสองลูก
แก้ววิเศษสองลูกแทนต้นไม้หนึ่งต้นเอาเลยไหม ต้นไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าจะเอาอะไร
เอาสิ
เอาต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ โอเคครับ
อะไรวะเฮ้ย ดี
ดีจังเลย
ปีศาจ
โดนศัตรูพืชทำลายต้นไม้ไม่ม
ศัตรูพืชศัตรูพืชไม่มีอะไรป้อีงกันก็เอา
ในศัตรูพืช
ไม่มีต้นไม้ใช่ไหม
ไม่มีจ้ะ
ถ้ามีต้นไม้ศัตรูพืชไป เอาต้นไม้โอเค
ต้นไม้ก็ไม่มีมาโดนศัตรูพืช
บีสาม
สงสาร
บีซ้ำ
ซี
บี
ดีต้องมาแล้วแหละ ซี ตามพี่เกมตลอดเลยอะ
เอสาม
มันอยู่ที่คนสับเลย
บี
อืมเดี๋ยวเราไป B กับ A เอ้า
ปีศ
ปีศ
เฮี
าจ
าจ
ปีศาจ
ย
ต้นไม้ต้นไม้
โดนขโมยการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
อ้าว
ครับให้ถ้าเกิดว่าโดนขโมยการ์ดนะครับให้เลือกเอาว่าจะหยิบการ์ดไปไหนทิ้งครับเอาเลย
อืม ใครต้องการอ่าน้องมาต้องการดีงั้นทิ้งดี
นี่ก็จะมีแผนเลยนะ
เพื่อมันขโมยของเราได้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้ายมาก
เออ
ซี ทำไมเราได้แต่ซีอ่ะเราขาดวิตามินซีแล้วเนี่ย
ปีศาจ
เอาละ
โดนขโมยต้นไม้
เอาต้นไม้ให้เพื่อนหนึ่งคน
โดนศัตรูพืชทำลายต้นไม้
ศัตรูพืช
ไม่มีไม่มี
ตายแล้วต้นไม้หนึ่งต้นคืนไปครับ
จะจบไหมวันนี้
ดีค่ะ
ฮีโร่ ได้รับต้นไม้หนึ่งต้นมาแล้ว
ทำไมเราเงียบเหงาจังเลยอ่ะ
อืม <laughs>
ปีศาจอีกแล้ว อะไรอ่ะ โดนขโมยต้นไม้
มีตำรวจไหม
ไม่มี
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 ไม่มีอะไรเลย
โดนขโมยต้นไม้ครับ
อ่ะ
เอาขโมยไป
เอาตำรวจไปอีกหนึ่งต้นครับ
ขโมย
ต้นไม้ไม่ได้แล้ว มีแต่กำแพงอ่ะ
ปีศาจ
กำแพงหมดแล้ว
ตายแล้ว อยู่ได้หนึ่งตา
ฮีโร่ เย่ดีใจด้วยคุณได้กำแพงป้องกันพายุ
กำแพงปีศาจ
ซี
เฮ้ย แผนร้ายแบบเนี้ย
เอ
หยุดเล่นอ่าไป
ซ้
ดีซ้ำ
เอ
อุ้ย
ำดีต้องมาแล้วแหละ
ดีหมดแล้ว
อ้าวฮีโร่ หนูได้ฮีโร
หยุด่เล่นหนึ่งตา
คุณได้กำแพง อะไรอะพายุไม่ม
เอาไปสองีกำแพงอันนี้ของใครอ่ะ
สองกำแพงของพี่เกม
เกม
ย้ายไปทางนี้ไปเดี๋ยว
ไว้ตรงนี้ก็ได้
คุณลบต้องย้ายไปทางนู้นดิของคุณลบกำแพง
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ก็บิดมันยังอยู่ฝั่งนี้
อ่า
ต่อไป
หมายพี่ลง
อ่ะ
ตามพี่ใช่ไหม ฮีโร่ คุณได้ลูกแก้วพิเศษสองลูก
ดีจังเลย
อืม
ได้ต้นไม้หนึ่งต้น นะครับลูกแก้วแทนลูกแก้วหนึ่งลูกนะครับแทนการ์ดได้หนึ่งใบครับ
อืมจะชนะแล้วอ่ะ
เดี๋ยวคนโดนขโมยต้นไม้
อันนี้คืนนะครับเอาต้นไม้
ใช่
เชื่อดิ
มาหนึ่งใบหนึ่งต้นโอเค
เดี๋ยวคนโดนขโมยต้นไม้ เออผิดช่องผิดช่อง
ผิดช่อง
พี่จอ
อ้าว
ปีศาจจ้า
ขโมยสิ
อืม
ต้นไม้ตายหนึ่งต้น
อ่า
แทนแทนโดนขโมยการ์ดหนึ่งใบ
สมุดการ์ดหนึ่งใบเลือกเอาเลยอย่าทิ้งอันไหน
มันจะเอาดีเหรอ
อันนี้เจอบ่อยมากเลยอ่ะทิ้งอันนี้ก็ได้
ว่าแล้ว
อ่าโอเค
ทำไมต้องเอาดีเอา
ซ
นี
ทำไม่ออกเยอะจังว่าซีเนี่ย
จะรีบ
โอ้หนูนะได้แต่ซีอ่ะ
หมดแล้วกับซีเนี่ย
ดีอ้ายแต่
อ่าได้ต้นไม้ได้ครับครบแล้วครับ
อ่ะเคลียร์ออกไปหนึ่งตัว
และอย่างนี้นะครับครบแล้วได้ลูกแก้วแทนการ์ดหนึ่งใบ นะครับได้ต้นไม้หนึ่งต้นแต่เนื่องจากว่ามีขโมยกับ
ศัตรูพืช
ศัตรูพืชอยู่ก็เลยหักล้างไปนะครับ
ก็เลยไม่ได้
ครับ
เศร้าแท้
บี
เศร้าจุงเบย ลึดๆๆๆดี เอาออกแล้วยังมาเจออีกแล้ว
ซีอะไร ได้แต่ซี
ดี
ปีศาจ
โอ้ยต้นไม้
แมลงกัด
โดนขโมยการ์ดหนึ่งใบนะครับก็เอาการ์ดคว่ำทิ้งไปหนึ่งใบนะครับ
บี
เอามาซีอีกรอบ อื
ดี
ม
เอ
นี่
บี
โอ้บีออกไปแล้วด้วย
ดี
โอ้โหบีอีกด้วยมันจะได้บีอีกไหมอะ
อ้าว
บี
โอเคครับครบการ์ดครบสี่ใบได้ต้นไม้หนึ่งต้นนะ
เย
สามต้นแล้วอะไรเนี่ย
ครับ
อะไรเนี
โอ่้อาโบวี่
ย
แผ่นสุดท้าย อย่าบอกว่าศัตรูนะดี ซ้ำจ้า
ดีสามโอเคครับตอนนี้เนื่องจากว่าการ์ดสำหรับเล่นนะครับ หมดหมดกองแล้วนะครับก็ให้นำการ์ดที่อยู่ในครอบครองมาสับให้คละกันนะครับ
อะไรโอเค เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
ไม่ใช่ละ
ครับ
ปีศาจครับ ต้องยากกันปะเนี่ย ครับผมต้นไม้หนึ่งต้น
มีตำรวจมีตำรวจ
มีตำรวจ
อ๋อ ขอโทษครับเผอิญผมมีตำรวจนะครับตำรวจหักล้างกับขโมยได้คืนตำรวจครับ
ปีศาจ
ปีศาจ
อะไร
อันนั้นครับอันนั้นครับ
เฮ้ย
สับละเอียดแล้วนะ
หยุดเล่นหนึ่งตาค่ะ
เดี๋ยวเล่นหนึ่งตา จ้า
บอกนะเราจะมาปีศาจอีกไม่ได้นะเราไม่เหลืออะไรแล้ว
อยู่เล่น
หยุดเล่น
หยุดเล่นตา
ตา
ตามไป
เอซ้
เราสับละเอียดแล้วนะ
บีซ้ำ
เนี่ยออกซ้ำหมดเลย
เฮ้ยหยุดเล่น
เล่นครับเล่นอ่ะเล่นนี่โอเค
ำเอาหนูใช่ไหม
อืม
เอออยู่เล่นนะ
ฮีโร่ ฮีโร่ตรงนี้
เนี่ยเอาแต่ปีศาจ
เอามันใกล้มือ คุณได้กำแพงป้องกันพายุ What
สามค่ะ
What กำแพง
แพงสามก็แพงนะ
แต่ยังไม่เจอพายุเลยเปลี่ยนจากกำแพงเป็นต้นไม้ได้ไหม
ซีโอเค
ขอให้เจอซีนะคะดึดดึดดึดซี
โอเคครับครบสี่ใบได้ต้นไม้หนึ่งต้น
แอบมองก่อนจั่ว โอ้ครูมันโกงอ่ะแอบมองก่อนจั่ว นะครับฮีโร
ฮีโร่่
เรามีโอกาสได้ต้นไม้หนึ่งต้นเลยวะ
ครับ
ได้รับต้นไม้หนึ่งต้น
โอเคครับ
เกมเหรอ
เมื่อนะครับผู้เล่นสะสมต้นไม้ได้ครบสี่ต้นนะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับเกมนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ
The winner
ครับหวังว่าทุกคนพอจะเข้าใจในการเล่นเกมนี้นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคณะครูจากโรงเรียนสุวพันธ์สนิทวงศ์วิทยาก็ขอจบการนำเสนอบทบอร์ดเกมไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ